มุมนี้นะหนูดูไว้นะเดี๋ยวมองเห็น
ได้ยังจ๊ะ
ไหนบอกนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะพี่ทนายคะวันนี้การยื่นร้องขอความเป็นธรรมเหมือนเป็นการยื่นครั้งแรกของกลุ่มผู้เสียหายที่มาขอความเป็นธรรมอยากให้ช่วยชี้แจงนิดนึงค่ะการเข้ามายื่นครั้งนี้เพราะอะไรยังไงคะ
ครับก็การยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อท่านอัยการสูงสุดในวันนี้นะครับก็เป็นความประสงค์ของผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับก็เป็นสิทธิ์ที่จะยื่นนะครับเพื่อขอความเป็นธรรมจากท่านอัยการสูงสุดในกรณีที่อยากให้มีการเร่งรัดในการฟ้องคดีโดยเร็วนะครับเพราะว่า ผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยคือในข้อเท็จจริงก็คืออยากจะพิสูจน์ตัวเองให้สังคมรับรู้ว่าตัวเองไม่ใช่ผู้ทำความผิดตามที่ ได้ถูกสังคมพิพากษามาหลายเดือนนะครับก็เลยต้อง มีการที่จะขอความเป็นธรรมต่อสำนักงานอัยการสูงสุดให้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเร็วต่อไปครับ
ที่แต่ว่าอัยการก็นัดวันที่3 สิงหาเรามองว่ามันล่าช้าออกไปจากที่เราคิดไหมคะ
ก็คือเมื่อเช้าเราก็ไม่ได้ทราบว่าต้องนัด3 สิงหาแต่ว่าเรามันมีการกำหนดไปแล้วว่าแผนว่าจะมายื่นตอนบ่าย ก็ดีครับเป็นเรื่องที่ดีที่จะได้ยื่นแล้วก็ทางสำนักงานอัยการสูงสุดจะได้รับพิจารณาว่าให้ เร่งรัดในการทำสำนวนเพื่อฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดโดยเร็วครับเพื่อจะอยากจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครับเพื่อพิสูจน์กันในชั้นศาลครับว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดนะครับ
แปลว่าเบื้องต้นทราบอยู่แล้วถูกป่ะครับว่าจะโดนฟ้องข้อหาอะไรบ้างถึงมายื่นเร่งรัดเร็วขึ้น
ก็คือถ้าเราไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดจะมีข้อหาอะไรเพิ่มไม่กังวลครับคืออยากจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ครับ
แค่นั้นเองครับ
ที่อัยการสั่งสอบเพิ่มนี่คือให้ความร่วมมือกับอัยการในการสอบเพิ่มไปบ้างไหม
ก็อันไหนที่ให้ความร่วมมือได้ก็จะให้ครับอันไหนที่มันไม่สามารถให้ได้ก็ต้องสงวนไว้ครับ
อันไหนที่ให้ได้กับอันไหนที่ให้ไม่ได้บ้างครับ
ไม่ขอเปิดเผยในชั้นนี้ครับ
อ๋ออัยการเขาสั่งประเด็นสอบเพิ่ม มีประเด็นที่เรารับไม่ได้ครับเลย
ทางผู้ต้องหาได้ให้ปากคำไปหมดแล้วครับ
ค่ะขอเรียนถามสองคนนะคะขออนุญาตวันนี้เนี่ยเป็นเหมือนครั้งแรกที่พวกเรามายื่นขอความเป็นธรรม
เถิบเดินหน้าขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับ
โทษนะครับ
ในใจเราอยากบอกอะไรกับสังคมมาเรา
ก็ให้ใช้วิจารณญาณเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าณปัจจุบันเอาจริงๆอ่ะ ตรงๆเลยตั้งแต่เราออกมาชี้แจงบ้างอ่ะก็จะมีบางส่วนเนาะที่เขาเข้าใจมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยที่เราออกมาเราออกมาปกป้องสิทธิ์ตัวเราเองเราไม่ได้หวังว่าจะให้ใครมาเข้าใจเรามากขึ้นหรือว่า ให้คนมาโอ้โหเห็นใจเข้าใจเราหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่สองฝ่ายแล้วค่ะคนที่โอเคให้กำลังใจอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็คนที่แบบเข้าใจเรามากขึ้นแล้วก็รอกระบวนการการตัดสินน่ะคือตอนนี้เรื่องยังไม่เข้าสู่กระบวนการศาลเลยแต่ว่าเราโดนตัดสินทางสังคมไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าตรงนี้มันก็ไม่ยุติธรรมกับเรานึกออกไหมคะคือหลักฐานอะ มีอยู่เท่านี้แต่ก็จะพยายามให้เราเป็นแบบฆาตกรอะไรเงี้ยให้ได้ เขาเรียกอะไรทาง จ้าที่ตำรวจแจ้งข้อหามาเท่านี้ไม่มีฆาตกรรมก็ยังไม่พอใจอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ ไม่รู้อ่ะคืออันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะคิดหรือว่าจะเขาเรียกอะไรอ่ะ มาคอมเมนต์หรืออะไรต่างๆนะแต่ว่าก็คือก็ต้องได้รับผลจากการกระทำด้วยนะ ถ้าเรามีการฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้น
ค่ะ
นี่ใช่ไหมคะอย่างวันนี้เราก็มาใช้สิทธิ์ผู้ต้องหามีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญค่ะ ที่จะแบบปกป้องตัวเองให้การไม่ปรักปรำตนเองอะไรต่างๆนานา
ค่ะ
ก็ประมาณนี้เราก็ใช้สิทธิ์ของเราให้เต็มที่ค่ะ
เพื่ออยากให้เข้ากระบวนการได้เร็วที่สุดถูกไหมครับผม
ก็ถูกค่ะยิ่งนานอ่ะคนนอกอ่ะก็พยายามจะเข้ามา
อืม
ในเรื่องนี้ตลอดเวลาอย่างที่ผ่านมา4
ค่ะ
เดือนเขาก็เต็มเหนียวแล้วนี่คะถูกไหมคะแล้วก็ยังมีไปร้องอะไรต่างๆ2
ค่ะ
วันที่แล้วก็ทำอีก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ร้องเก่งอ่ะ
อืม
ประมาณนี้เราก็เลยต้องใช้สิทธิ์ในการร้องบ้าง อันนี้สิทธิ์แรกของเราด้วยซ้ำที่เราใช้นะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเนิ่นนาน กระบวนการยุติธรรมต้องรวดเร็วแล้วก็เป็นธรรมเที่ยงธรรมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้สิทธิ์ตรงนั้นค่ะ
ค่ะ
การขอความเป็นธรรมนี้ทั้ง5คนใช่ไหมวันนี้5คนบ้างหรือมีกี่คนนะที่ขอความเป็นธรรม
วันนี้ล่วงหน้ากันมาก่อน2 ที่เหลือคือเขาติดภารกิจหรืออะไรเงี้ยจะตามมาภายหลังอะไรก็เป็นสิทธิ์ของเขาเรื่องของเขาแต่วันนี้เราออกมาแล้วเราตั้งใจจะมาอยู่แล้วเราก็มาใช้สิทธิ์ค่ะไม่งั้นเราก็ต้องมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ที่คุยกันคือทั้งห้าคนเลยใช่ไหมคะ
เรื่อยๆ เท่าที่คุยกันเบื้องต้นอ่ะเป็นอย่างนั้นนะคะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าไม่ confirm นะว่าคนอื่นจะมีอะไร เปลี่ยนแปลงไปจากนี้ไหมอันนี้เราไม่ confirm แต่ว่าทางติ๊กอะติ๊กใช้สิทธิ์ของติ๊กเต็มที่แต่เท่าที่คุยก็คือโอเคก็สามารถแบบมาร้องได้เราก็ใช้สิทธิ์
ขอโทษครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วจริงๆแล้วเราก็มีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญสิทธิ์ตามปวิอาญาทำไมเราไม่ร้องขอความเป็นธรรมตั้งแต่แรกทำไมถึงเพิ่งมาร้อง
ค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะเลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เพราะทุกครั้งเราเตรียมตัวค่ะ เตรียมหลักทรัพย์ประกันเตรียมนู่นเตรียมนี่ทุกอย่างประหนึ่งเหมือนจะโดนสั่งฟ้องณวันนั้นแต่ก็มีการเลื่อนมาเรื่อยๆโดยที่เราก็ไม่ทราบสาเหตุหรอก ว่ากระบวนการมันเป็นไงเพราะเราไม่เคยทราบไม่เคยมีใครมาชี้แจงให้ฟัง เราทราบตามสื่อด้วยซ้ำรู้ว่าเลื่อนแค่ว่าเลื่อนแล้วก็มีแค่วันนี้ที่โอเค ทาง อัยการจังหวัดชี้แจง โอเคเราก็ทราบส่วนหนึ่งแต่เราก็ไม่ทราบทั้งหมดอยู่ดีเขาก็พูดทั้งหมดไม่ได้ถูกไหมคะเราก็แค่มาใช้สิทธิ์เพราะเราคิดว่ามันเนิ่นนานมากแล้วแล้วเราก็ยังโดนกระแสมาเรื่อยๆ เราทนได้นะกระแสเนี่ยโดนมา4 เดือนจนเราแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันโอเคฉันเข้าใจ เขาเรียกอะไรพฤติกรรมชาวโซเชียลละอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยเขาไปค่ะเราก็ใช้สิทธิ์ตรงนี้เพราะว่าเราอยู่ในชีวิตความจริงไม่ใช่บนโลกโซเชียล ประมาณนี้ค่ะ
ครับคุณกติกพอทราบใช่ไหมแม่ถอนฟ้องในเรื่องของประเด็นในส่วนของคดีฆาตกรรมทราบไหมครับ
ทราบเมื่อเช้าเลยค่ะ
รู้สึกยังไงครับว่าคุณแม่ถอนฟ้องในส่วนของคดีฆาตกรรม
ก็เป็นสิทธิ์ของคุณแม่ค่ะเราก็ ตั้งรับเฉยๆว่าเราจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เดินหน้าไปในเรื่องนี้ยังไงอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ปรึกษากับทางทีมทนายละว่าต่อไปเราจะทำยังไงเพราะว่าจากเดิมเนี่ยเราวางแผนกันไว้ในการตั้งรับนู่นนี่นั่น1 2 3 4แต่ในเมื่อมีการถอนไปเราก็ต้องมาคุยกันใหม่ว่าเอ๊ะตรงเนี้ยเราจะเดินไปข้างหน้ายังไง ประมาณนี้ค่ะ
การเดินไปข้างหน้านี่จะมีการ กล่าวโทษ หรือมีการฟ้องร้องอะไรกลับคืนไหมฮะ
เท่าที่ทราบ
ตรงนี้เรียนอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่เรียนนะครับ แจ้งไว้ว่าเมื่อผู้ต้องหาถูกดำเนินการยื่นฟ้องนะครับ ที่เป็นเท็จหรือไม่เป็นความจริง ในส่วนของฝั่งผู้เสียหายที่ยื่นฟ้องเอง ไม่ว่าเขาจะเป็นเรื่องภายในของเขานะว่าจะเป็นเรื่องการมอบอำนาจชอบไม่ชอบอันนี้เรื่องหนึ่งแต่อย่างที่ผมเรียนว่าเมื่อมีการฟ้องมาแล้วความผิดมันเกิด ฝั่งทางผู้ต้องหาเองก็มองว่าต้องปกป้องสิทธิ์นะครับ ส่วนกรณีเขาถอนไปแล้วเนี่ยสิทธิ์เรายังมีอยู่ครับ ก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าเราคงจะต้องใช้สิทธิ์ในการฟ้องกลับ ครับ
ฟ้องกลับกรณีฟ้องกับคุณแม่
ฟ้องกลับกับผู้ที่ฟ้องเท็จครับ
ผู้ที่ฟ้องเท็จ
ผมขออนุญาตยังไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าใครฟ้องมาแล้วเป็นฟ้องเท็จแล้วเขาถอนฟ้องเนี่ย สิทธิ์เรามีเราก็ฟ้องกลับส่วนศาลท่านจะพิจารณายังไงเป็นดุลพินิจที่ท่านจะพิจารณาในลักษณะของรูปคดีนะครับ
ค่ะ
ที่มาร้องขอความเป็นธรรมในวันนี้เนี่ยคือประเด็นเดียวเลยขอให้สั่งคดีโดยเร็วใช่ไหมครับหรือมีการกล่าวโทษอัยการที่สั่งคดีช้าด้วยครับ
จริงๆเรียนนักข่าวอย่างนี้นะครับว่าเราไม่ได้กล่าวโทษอัยการนะครับ
ครับ
สิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับสิทธิ์ของผู้เสียหายสิทธิ์ของบุคคลอื่นมีตามระเบียบของสำนักงานอัยการนะครับที่สามารถจะร้องขอความเป็นธรรมได้อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าการร้องขอความเป็นธรรมเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่มีอยู่ขั้นพื้นฐานเราไม่ได้ร้องอัยการนะครับ
ครับ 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 อันนี้คือร้องขอให้อสสั่งให้สั่งคดีโดยไวครับ
ก็อันนี้เป็นเรื่องของหน่วยงานราชการผมไม่ทราบขั้นตอนว่าท่านจะพิจารณายังไง
ถ้าประเด็นที่ร้องขอไปครับขออะไรครับ
อ๋อก็คือหนึ่งบอกอย่างที่เรียนนะฮะรวดเร็วเที่ยงธรรม
ขอ
นะครับความยุติธรรมที่ล่าช้ามันคือความไม่ยุติธรรม
ครับ
นะครับแล้วก็ ผู้ต้องหาเนี่ยถูกเรียกสอบเพิ่มเติมเท่าที่ผมเห็นเนี่ยหลายครั้งรวมทั้งโทรศัพท์มือถือที่ล่าสุดนะครับเป็นหมายเรียกพยานวัตถุมา
ฮะ
นะครับแล้วเมื่อผู้ต้องหาปฏิเสธ ก็อาจจะถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมซึ่งผมมองว่า มันผู้ต้องหาทำไมต้องถูกกระทำแบบนี้อยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะครับควรจะต้องให้โอกาสหรือให้สิทธิ์เขาบ้าง นะครับตอนนี้พอเวลามีการดำเนินการขั้นตอนของกฎหมายเนี่ยเมื่อมันถูกกระทบสิทธิ์เราก็ต้องปกป้องสิทธิ์
อืม
ครับ
ก็ขอให้งดสอบเพิ่มเติมและสั่งคดีเลยใช่ไหมฮะที่เราขอ
คงไม่ได้เป็นคนไม่ได้เรื่องของการงดสอบฮะ ไม่ใช่เรื่องงดเรื่องอะไรทั้งสิ้นคือเราแค่มาร้องขอความเป็นธรรมเพื่อให้กระบวนการเดินไปอย่างรวดเร็วและเที่ยงธรรม
พี่คะถาม
จะให้มีการสั่งเร็วกว่า3
เมื่อเช้า
สิงหาไหมคะให้มีการเปลี่ยนแปลง
คือจริงๆสั่งเร็วรวดเร็วเนี่ยยังไงถึงวันนั้นมันก็ต้องรออัยการส่วนเราถ้าอัยการมาได้เร็วก่อนเนี่ยเราก็ต้องรอวันนั้น
เมื่อช่วงเช้าในห้องที่อัยการชี้แจงอะค่ะมันเหมือนมีประเด็นอะไรที่แบบตึงเครียดไหมคะอาจารย์อัยการท่านชี้แจงอะไรยังไงอะคะ
จริงๆไม่ได้ตึงเครียดอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าเรื่องของการเรื่องเสียงดังเรื่องการพูดอะไรต่างๆนานาแล้วก็ท่านก็พยายามชี้แจงให้ผู้ต้องหาทุกคนกับทนายของผู้ต้องหาเนี่ยได้รับทราบถึงเหตุผลเท่านั้นเองแต่นี้มันก็จะเป็นเรื่องวันนัดเรื่องอะไรต่างๆนานาก็เลยภาพอาจจะออกไปแบบนั้น
ฟังผู้ต้องหาหงุดหงิดรู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่าครับถึงจะมีนั้นขึ้นมานะครับ
เราไม่ได้หงุดหงิดนะ ผู้ต้องหาไม่ได้หงุดหงิด
พวกเราไม่ได้เป็นคนหงุดหงิด
เราไม่ได้หงุดหงิดค่ะรู้สึกเขาเรียกอะไรอ่ะ หงุดหงิดอะในเรื่องของ
ความไม่ยุติธรรมที่มีให้กับคนบนเรือมากกว่า
กระแส อะไรอย่างนี้มากกว่าแต่คงไม่ได้แบบแสดงออกมาอะไรอย่างนั้นนะคะ
แซนอีก
เรียนถามคุณแซนนะคะกรณีที่ตำรวจขอตรวจโทรศัพท์อีกครั้งนึงเนี่ยเขาให้เหตุผลไหมคะว่าประเด็นอะไรเรื่องอะไร
ฉันไม่ได้ถามเหตุผลนะคะแต่ว่าที่ไม่ให้ก็เพราะว่า ผ่านมา4 เดือนแล้ว แล้วตอนนี้มันมีแต่เรื่องส่วนตัวแล้วในมือถือ คือหลักฐานเนี่ยทางตำรวจมีหมดแล้วค่ะตั้งแต่ตอนเกิดเรื่องแรกๆอะนะคะ แล้วเขาจะมาขอซ้ำทำไมในเมื่อทางสำนวนของตำรวจเขาก็ชี้แจงรายละเอียดหมดแล้วค่ะ
คือจริงๆแล้วโทรศัพท์มือถือของ ทั้ง5คนบนเรือ ทางคุณแซนทราบหมดใช่ไหมว่าพนักงานสอบสวนเนี่ย รวบรวมเป็นพยานวัตถุทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตั้งแต่แรก
เรียบร้อยแล้วแบบหลายๆรอบด้วยค่ะ
เหตุผลที่พอมาซ้ำปุ๊บเราถึงไม่อยากให้แล้ว
ก็มันนานแล้วนะคะตอนนี้มีแต่เรื่องส่วนตัวแล้วค่ะในมือถือคือตรงนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วค่ะ
อันนี้เป็นเหตุผลที่ยื่นร้องขอความเป็นธรรมด้วยใช่ไหมฮะที่ขอไม่ให้สอบในเรื่องพยานวัตถุเพิ่ม
ก็ถ้าเกิดเขาไปฟ้องเราก็ต้องร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
ใช่
ใช
ประ
่
เด็นวันนี้ที่ยื่นมีเรื่องนี้ด้วยใช่ไหม
อันนี้ฉันไม่ทราบค่ะ
คือตอนนี้เรายังไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เราไม่ให้ร่วมมือไม่ได้ให้ความร่วมมือตรงเนี้ยมันจะเป็นประเด็นหรือเราจะโดนแจ้งข้อกล่าวหาไหมอันนี้เราไม่ทราบแต่มีความเป็นไปได้ว่าจะโดน
อ๋อ อ่า
หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงมันก็คือเป็นเรื่องของอนาคตถูกไหมเราก็มาใช้สิทธิ์ของเราซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่อธิบายไปแล้วตามรัฐธรรมนูญเลยว่าเรามีสิทธิ์ปกป้องตัวเองแล้วเราให้ไปแล้วไม่ใช่เราไม่เคย ซึ่งในกระบวนการอ่ะ แต่ยังไงคือเราไม่รับทราบนะแต่ทางเราอ่ะทราบแค่ว่าเราให้ไปแล้วเราบริสุทธิ์ใจตั้งแต่ตอนแรกถ้าเราไม่บริสุทธิ์ใจตั้งแต่ตอนแรกเราคงไม่ให้ไปตั้งแต่ตอนแรก
รู้สึกยังไง
ขอมาให้ตลอด
รู้สึกยังไงกับการขอพยานวัตถุซ้ำซาก
ก็มันซ้ำซากอะค่ะ
รู้สึกเบื่อกับคนที่พยายาม ขุดคุยเรื่องนี้ซ้ำซากแล้วก็ไม่จบสักทีอะค่ะ
ไม่เหมือนอันในมุมติกนะคือเราต้องสอบ เนี่ยมันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะต้องสอบหาความบริสุทธิ์ด้วยอ่ะ ตอนนี้คือสอบหาไม่เจอก็สอบอีกอะติกไม่รู้หรอกว่าเหตุผลนะคืออะไรแต่ติกก็รู้สึกแบบนั้นเฮ้ยไม่เจอก็คือจบไหม
คือเขามีหน้าที่ทั้งหาความบริสุทธิ์แล้วก็หาความผิดของผู้ต้องหาไงคะแต่เหมือนตอนนี้เขาหาความผิดไม่เจอ
ไม่เจอ
แล้วเขาก็เลยพยายามที่จะเจาะหาความผิดซึ่งจะไปเจอได้ยังไงเพราะว่าพวกเราไม่ผิด นะคะ
แต่กฎหมายว่าด้วยหลักการและเหตุผลไม่ใช่เหรอรู้ใช่ไหม
อะไรนะคะ
กฎหมายรู้ว่าด้วยหลักการและเหตุผล
ใช่ค่ะก็เพราะฉะนั้นเลยอยากให้ดำเนินการไปตามหลักการและเหตุผลค่ะไม่ใช่กระแสสังคม
ใช่ค่ะ
คือตอนนี้เราก็ไม่อยากเป็นผู้ต้องหาอยากเป็นจำเลยแล้วถูกไหมครับ
อยากเป็นจำเลยแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะได้ไปต่อสู้กันในชั้นศาลมันจะได้คือจบเข้าสู่กระบวนการศาลนะคะแล้วตัดสินออกมาเป็นยังไงก็คืออันนั้นตอนนั้นแหละเราถึงจะมีความผิดอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เราก็ยังบริสุทธิ์อยู่นะเราก็โดนเป็นผู้กล่าวหาไงเป็นโดนกล่าวหา
ครับ
โดนแจ้งข้อกล่าวหาแล้วมันรู้สึกไม่จบไม่สิ้นแล้วมีท่าทีว่าจะมีงอกมาอีกด้วย
อืม
ในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องด้วยนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อย่างที่ติ๊กบอกไปอ่ะเราอ่ะก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะมี สิทธิ์อ่ะที่จะชี้แจงนะว่าอะไรเป็นอะไรเราไม่สนหรอกว่าอะไรพูดได้ไม่ได้แต่เรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เราต้องชี้แจงแล้วเรารู้สึกว่ามันซ้ำซ้อนอ่ะ เราก็มีสิทธิ์นะที่จะบอกว่าเอ้ยเราปฏิเสธอ่ะเราไม่ให้อ่ะเรารู้สึกว่าการปฏิเสธเราไม่ใช่ความผิดด้วยเราเอารัฐธรรมนูญมาคุยกันเลยถูกไหมคะเรามีสิทธิ์ตามนี้อ่ะ
แล้วเรา
จะดำเนินการยังไงกับบุคคลที่ชอบละเมิดเราบ่อยมากขึ้นไหมในการ ไปตามสถานที่ต่างๆ
ก็ คงจะต้องดำเนินการให้ถึงที่สุดอะนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะคือเขาโตขนาดนี้เขาควรจะต้องแยกแยะว่าอะไรผิดชอบชั่วดีอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดเขารู้ตัวว่าเขาผิดเขาก็แค่ออกมาขอโทษหรือไม่ก็ทำอะไรก็ได้ที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังได้ทำตาม เป็นตัวอย่างอะค่ะที่ดีเนาะเพราะว่าที่ตอนนี้เขาทำคือเขาก็แค่ หาทางลงไม่ได้แล้วก็ หาเรื่องใหม่ขึ้นมาปกปิดความผิดของตัวเองหรือเปล่าอันนี้ฉันไม่ทราบอะนะคะแต่ว่ามันค่อนข้างที่น่าจะ น่าดูไม่น่าดูดีกว่า
เอ้ยเหมือนเขาหาทางลงได้แล้วนะ
หาทางลงทางไหนอะคะ
อ่ะแม่ถอนฟ้องแล้วไง
แต่ทางลงเขายังไม่มีอะ
ก็ไม่ต้องโชว์แล้วไงหลักฐานไปโชว์ในเมืองทิพย์ละ
แต่คือ
ไปโชว์ในเมืองทิพย์เก็บหลักฐานเขาคงเก็บหลักฐานคลิปของเขาไว้โชว์ในเมืองทิพย์มั้งคะ
แต่คือ แต่คือตอนนี้เราก็ยังยืนยันที่จะเตรียมฟ้องคนบุคคลคนนี้ต่อใช่ไหมครับ
ก็ดำเนินการค่ะ
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะของคุณแซนเองมีการฟ้องกับบุคคลที่ทำให้เราเสื่อมเสียหรือหมิ่นประมาทเราเนี่ยกี่คดีคะ
ณตอนนี้ก็
4 คดีครับ
4 คดีของคุณกติกกี่คดี
ของติ๊กอุบไว้ก่อนเยอะเหลือเกินตาลาย
เกิน10ไหมเกิน10ไหม
เกิน10ไหมอันถ้ารวมหลายคนอะเกิน ถ้ารวมหลายคนอะเกินติ๊กไม่ขอเจาะว่ากี่คนกี่คน
อืม
แล้วที่ตั้งใจไว้กี่คนนะที่แบบเราดูว่า
โอ้ยคือที่ดำเนินการไปแล้วก็เป็น10นะ
อืม
ที่ดำเนินการไปแล้วก็เป็น10เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอย่างเราไม่ได้บอกสื่ออะไอ้ที่เราไม่ได้มาเจอสื่อคือเราก็ทำงานตรงนี้ค่ะรวบรวม
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้ก็มีดำเนินการไปแล้วบ้าง
มีไปของเราอะค่ะ
คือได้คุยกันบนเรือ5คนเนี่ยสรุปแล้วจะดำเนินการกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับละเมิดเราโดยตรงเนี่ย
ค่ะ
กี่คดี
โอ้ยยังสรุปไม่ได้เพราะว่าตอนนี้อยู่บางอันติก็ยังถอดเทปอยู่เราก็ต้องมาดูบางทีอย่างที่บอกเคยพูดไปตั้งนานแล้วแหละว่า ฟังตอนแรกมันเข้าหมดเลยแต่มาแกะดูแต่ละคำแต่ละคำเอ้ย มันมีข้อแย้งมาแล้วก็ต้องปัดตกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะบอกว่าอยู่ในกระบวนการพิจารณาดีกว่า
อืม
แต่บางส่วนที่ดำเนินการไปแล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางส่วนก็คือเราต้องรอให้ข้อเท็จจริงนิ่งก่อน เราถึงจะจัดการตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายส่วนนะคะบางอะไรที่จัดการได้เลยเราก็ลุยเดินหน้าเต็มที่แต่ให้บอกตัวเลขเป๊ะๆเนี้ยคงยังทำไม่ได้นะคะ
แล้วถ้าเกิดมีบางคนที่เราดำเนินการไปแล้วรู้สึกผิดแล้วมากราบขอโทษแล้วไม่ได้ขออภัยเราจะให้อภัยไหมครับ
อ๋อไม่คุยแล้วค่ะ ติ๊กไม่คุยกับใครเลยนะ
ตอนทำ
ไม่คุยกับใครเลยตอนนี้คุยกับทนายอย่างเดียว
ตอนทำทำไมไม่คิดคะ
ของคุณแซนมีใครมาขอโทษหรือขอว่าไม่ให้ฟ้องมีไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะ
หรือชาวโซเชียลมีเข้ามาบ้างไหม
ไม่มีอ๋อชาวโซเชียลมีมาขอโทษแต่ว่าฉันก็ไม่เคยโกรธเขาอยู่แล้วอะนะคะเพราะว่าเขาก็ เชื่อไปตามที่สื่อเสนออะเนาะ ใช่ก็ไม่โกรธนะคะแต่ที่โกรธก็มีอยู่คนเดียวอะนะ
โอเค
คือหลังจากนี้เดี๋ยวผมเรียนเพิ่มเติมว่าหลังจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่าพอคดีทุกอย่างนิ่งนะครับทางท่านอัยการสั่งฟ้องเรียบร้อยแล้วคนบนเรือจะออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองอย่างเต็มที่กับทุกๆคนนะครับทุกๆคดีทุกๆการกระทำผิดต่างกรรมต่างวาระนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิทธิ์เขาโดนละเมิดเขาก็ต้องปกป้องเป็นธรรมดาครับ
ค่าที่ว่ายื่นเรื่อง
ถ้าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านจะเรียกว่าช่วงเอาคืนได้ไหมคะ
<laughs> ก็แล้วแต่สื่อมวลชนจะคิด
ช่วงกรรมตามธรรมดีกว่าค่ะ
<laughs> นะครับ
ช่วงนั้นอะ
ถ้าจากยื่นเรื่องวันนี้แล้วคิดว่าครั้งต่อไปไม่น่าเลื่อนแล้วถูกไหมฮะ
เชื่ออย่างนั้นครับเชื่ออย่างนั้นแล้วก็เมื่อเช้าถ้าผมจำไม่ผิดท่าน อัยการสำนักงานอัยการนนทบุรีท่านก็บอกว่าไม่น่าจะเลื่อนแล้ว
ไม่น่าจะเลื่อนแล้วคือไม่น่าจะเลื่อนเลยคือน่าจะ
คือสั่งฟ้องเลยวันที่ 3 สิงหาครับ
สั่งฟ้องเลย สั่งฟ้องเราก็เตรียมความพร้อมที่จะสู้คดีทุกคนอีกนะ
ใช่ครับสั่งฟ้องวันที่3เดี๋ยวดูครับวันที่4 5 6เรายื่นฟ้องครับ
โอเค
สี่ห้าหกยื่นฟ้องใครฮะ
ยื่นฟ้องกลับนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
แซนจ๋า
ขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แซ นพี่ขอถามหน่อยแล้วตอนนี้มีใครสงสัยอยากเห็นภาพคลิปบ้างไหม
คลิปอะไรอะคะ คลิปอะไรเหรอ
คลิปทิปเหรอคลิปทิปเหรอ
ให้เขาเก็บไว้โชว์ในเมืองทิพย์ดีกว่านะคะ
ไม่ต้องไปคุยกับแม่ให้แม่ อย่าถอนฟ้องแต่แม่ถอนฟ้องแล้วเขาก็ไม่ ต้องเอามาโชว์แล้วไงถูกไหม
ก็คือไม่มีใครได้เห็นคลิป
ไม่จากในส่วนของแม่เรา
ไม่มีหรอกค่ะ
ก็ลงไปสวยๆไงไม่ต้องมาโชว์แล้ว
ฉันว่าเขา
ที่แซนบอกว่าแซนบอกหาทางลงไม่ได้ได้แล้วนะ
ควรจะ กลับไปทำงานที่เขาถนัดที่เขาเรียนจบมานะคะ ที่เขาจบอะไรมานะคะวิศวกร
วิศวก ร
เขากลับไปก่อร่างสร้างตึกดีกว่ามานั่งสร้างน้ำปั้นน้ำเป็นตัวดีกว่าค่ะ
แล้วเกิดถ้าเขาเรียก
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เราก็มาพัก
สอบเพิ่มอีก อยู่ไหมอัยการ
เราพัก
ระหว่างร้อง
ถูก
ต้องดูประเด็นค่ะว่าเรื่องอะไร
แล้วก็ คนนี้
ถ้าเป็นเรื่องที่
ไม่เกี่ยวกับ
จะบอกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาสิ่งให้ความร่วมมือดีมากนะอันนี้เราให้เครดิตตัวเอง
สิทธิ์ต้องตั้ง อะไรกระทบ หนึ่งสิทธิ์เราตั้งไว้ก่อน
จะเอาใครบ้างเรา
แต่อะไรที่เราคิดว่าเฮ้ยมันซ้ำซ้อน
ถูกแล้วผู้เสียหาย วันที่เรา
เราก็ตัดไม่เกี่ยว
เรามีสิทธิ์ปฏิเสธเราใช้สิทธิ์ไงไม่ใช่ว่าเราไม่
ถูก
แต่มีในใจอยู่แล้ว
เคยทำเราทำไปแล้วถูกไหมแต่ถ้ามันมีประเด็นอะไรที่มันแบบไม่ได้เหนือบ่ากว่า
ในใจอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า หลักมาต้องเอา
รู้ตัวทุกคนแล้วแหละ
แรงอ่ะ โทรศัพท์มันคือชีวิตนะคุณพี่ไม่มีโทรศัพท์วันหนึ่งพี่ทำไง
จับปะ
ทั้งงานทั้งทุกอย่างเลยถูกไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้มันลำบากถ้าเราจะต้องให้ไปอะไรที่
ใช่ครับ
คือฟ้องกี่คน
มันลำบากกับเราแล้วเราทำไปแล้วเราก็จบไม่ให้แต่ถ้าเรียกไปสอบนู่นนี่นั่นยินดีค่ะ
หลักตอนนี้เนี่ยคุยกัน 5 คนบนเรือฟ้องทั้งหมด
ไม่ฟ้องใครบ้าง
เรียกไปเลยจะเรียกไปกี่ร้อยรอบก็ไปแต่เรื่องโทรศัพท์นี่เราสงวนไว้แล้วค่ะเราต้องใช้ทำงาน
ฟ้อง 2 คน
คือเรื่องนอกรอบ
จริง ประมาณนั้นค่ะ
ครับจะฟ้อง
นะคะ
จะร้องคนสั่งสอบเพิ่มไหม
อ๋อแต่ค่อยมาจะ
ร้องคนสั่งว่าอันนี้
ตัดใครก็ว่าอีกทีที่บอกคุยกันเมื่อกี้นี้
อัยการที่สั่งให้สอบเพิ่มฮะจะร้อง
5 คนก็คือ
ว่าเป็นการสั่งโดยไม่ชอบตามรัฐธรรมนูญอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้ไปฟ้องเหมือนที่ทนายเขาอธิบายไปเราไม่ได้
ประมาณนั้นนะ
ตัวอย่างแต่ว่าสิทธิ์ของที่การ
ไปฟ้องอะไรอัยการนะ
ครับครับ
มีฟ้องที่โซเชียลกับต่างหากมันไม่เกี่ยวกัน
ประมาณนั้นค่ะ
ถูก
แยกออกไปแยก
แยกหมด
ค่ะค่ะ
ออกไป
ครับ
เราร้องขอความเป็นธรรมเราไม่ได้ฟ้องร้องใครเป็นบุคคลนะ
ขั้นต้นที่เราคุยกัน เราจะไปฟ้องกัน
เราร้องขอความเป็นธรรมให้ตัวเองแค่นั้นเอง
แต่ว่าผมติดภารกิจ
ค่ะ
แยกกันก่อน
คือวันนี้ที่เรามาร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าเราก็มีสิทธิ์ในการที่
แต่ก็เรื่องเดียวกัน จำเลยเดียวกัน
ของสองคนนี้ฟ้อง
จะปกป้องตัวเอง
ฐาน
คดีอะไร
ด้วยใช่ไหมคะ
ความผิดเดียวกัน
ใช่ผู้ต้องหาเราไปเปิดรัฐธรรมนูญดูค่ะมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองหรือไม่ให้การซัดทอดตัวเองหรือ
เมื่อฟ้องเท็จ กับในมาตรา1 มาตรา1 8 1 ให้ ได้รับโทษหนักขึ้นจากฟ้องเท็จเพราะว่าเขาไปฟ้องเท็จในข้อหาเจตนาฆ่า
อะไรกับตัวเองอ่ะปกป้องตัวเองอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ
แล้วตลอด4 เดือนที่ผ่านมาที่เราถูกทั้งสังคมถล่มโดนตรา
สองได้
181 175 8
หน้าโดนสารพัดเลยรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าเราฟ้องสองข้อหา
มันผ่านไปแล้วช่วงที่มันเลวร้ายอ่ะตอนนี้เฉยๆแล้วเพราะว่าเราอยู่บนโลกความเป็นจริงพี่
หรือว่าข้อหาเดียวกัน สองข้อหา
อ่า
แจ้งความ
เราไม่ได้
ภ
เท็จ
ไปโอ้โหไปเต้นบ้าบอกับกระแสสังคมนะ
าษากฎหมายที่เขาเรียกว่า กระทำความ
ตกแต่งวาระ
แรกๆก็เป็น 2-3 เดือนแรกถ้าเห็นว่าติกออกมาแล้วแข็งแรงขึ้นแสดงว่าติกไม่ได้แคร์โซเชียลแล้วนะ
ผิด กรรมเดียวผิด ลงโทษหนัก
คือเราแคร์ความรู้สึก
ถูกไหม
เป็นการแจ้งความเท็จ
เราแล้ว
ถูกต้องหนูกล้าคุยกับพี่แล้วไงเอาเรื่องความเป็นจริงมาคุยกัน
ให้ก่อน ให้คนอื่นดำเนินคดีบทโทษหนักลงโทษหนัก
เออ
แต่พวกนั้นถ้ายังออกจากเรื่องมโนไม่ได้ก็เชิญอยู่ในเรื่องของโลกมโนไปค่ะ
ฟ้องเท็จ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วใช่ไหมที่เราเหมือนกับว่าเราได้พูดความในใจของเราที่แบบว่าเราได้เคลียร์ในสังคมด้วยนะว่าเราก็ยังมีสิทธิ์ที่เราจะขอความยุติธรรมให้กับตัวเราเอง
เราได้พูดดีกว่าจะบอกว่าเคลียร์กับทางสังคมและสังคมมาเข้าใจอ่ะ
อืม
คงเข้าใจเราทุกคนไม่ได้หรอก
จ้ะ
ไม่ได้หวังให้ทุกคนมาเข้าใจด้วยแต่ว่า อย่างที่บอกเราใช้สิทธินะ
อืม
ติดแข็งแรงแล้วแล้วเราก็ออกมาให้เขาเรียกอะไรให้ข้อมูลกับพี่ๆบ้างอะไรเงี้ยพี่ๆจะได้เข้าใจในมุมของเราอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณจะเชื่อเราก็ได้หรือจะไม่เชื่อเราก็ได้เราไม่ได้บังคับเลยก็ว่ากันไปตามแบบพยานหลักฐานอะที่เห็นนะพอเรื่องเข้าสู่กระบวนการศาลปุ๊บอะทุกอย่างพอตัดสินออกมาเราออกมาสมมติถ้าเราไม่มีความผิดเราก็หลุดไปแต่ถ้าเรามีความผิดก็ว่ากันไปตามนั้นไงแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้แบบโอ้โหฆ่าคนเหรอ
จ้ะ
มาแบบโอ้โหอย่างวันนี้ติแอบไปเห็นอะตอน แถลงอะไรอย่างเงี้ย พอมันไม่มีเรื่องฆาตกรรมไม่มีอะไรคือก็ไปซัดเขา อะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเคารพในกระบวนการยุติธรรมบ้างนะ ไม่งั้นคือโจรขึ้นบ้านคุณไม่ต้องไปหาตำรวจนะ คุณไปหาอะไรอะ เพจนั้นนะคะ เพจที่เขาช่วยคุณได้อะ เพจอาชญากรรมอะไรนั่นน่ะ
แสดงทุกวันนี้เราพร้อมที่จะเปิดใจพร้อมตอบโต้เลยทุกคนเลยถ้าเกิดมาด่าเรา
ถูกต้องค่ะติ๊กใช้สิทธิ์อย่างที่บอกอย่างชาวเน็ตที่เข้ามาด่าไม่เลิกติ๊กก็จัดการนะ ติ๊กไม่ได้ใจดีแบบแซนนะ ติ๊กจัดการนะแซนยังใจดีนะแต่ขอบอกนะติ๊กไม่ได้มาแบบมานั่งโต้ตอบอะไรในโซเชียลนะแต่เราไปเจอกันค่ะ ศาลค่ะ
แปลว่า10 กว่าเคสของพี่ติดมีคนในโซเชียลด้วย
10 เคสนี่คือโซเชียลล้วนค่ะ
โซเชียลล้วนอ๋อ
โซเชียลล้วนเลย
คือผู้ที่มาคอมเมนต์แบบ
ไม่หยุดไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำมาหรือ
อ่า
direct มาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
แล้วตอนนี้ทาง
เราไม่ได้เอาทุกคน